มาเรื่องของตั้มดีกว่าวันนี้มีอะไรมาแจมกันมีอะไรมาแชร์กันบ้างครับ
อ่า เอาเอาไม่รู้นะผมว่าหลังๆมาผมเห็นข่าวเกี่ยวกับไอ้พวกลูกลูกฆ่าพ่อลูกฆ่าแม่
โอ้โหเออเออ
พวกพระทำผิดวินัยสงฆ์ปาราชิกเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ เออเออเออ
ผมก็เลยแบบอยากอยากแชร์ไอ้ตรงเนี้ยว่าว่าสิ่งที่ผมเจอว่าอยากจะบอกว่ามันมีจริงนะ
เออ อือฮึ
บาปกรรมนรกสวรรค์อะไรประมาณเนี้ยครับพี่อยากจะยังไงเดียเขาว่า
อ่าฮะ ตั้มตั้มไปเจอยังไงมาต้องต้องถามก่อน
เจอเจอแต่ว่าตั้มโชคดีก็ก็ว่าโชคดีนะพี่ที่ได้เจอ
อืม อืม
เจอเจอเรื่องเนี้ย
ครับ
เพราะว่ามันไม่รู้ว่าในชีวิตคนเราสักสักกี่คนที่จะได้เจอเจอเจอท่านนะ
ครับ
เรียกว่าท่านดีกว่าเพราะว่าท่านทำให้รู้เลยว่าเรื่องพวกนี้
เดี๋ยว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 ตั้มตั้มแป๊บหนึ่งนะ
มีจริงครับครับ
เดี๋ยวพี่ลองโทรเบอร์ดีกว่าพี่ว่ารู้สึกมันมีเสียงซ่าๆไงไม่รู้
ครับ อ๋อตอนนี้ผมผมใช้บลูทูธอยู่เดี๋ยวผมลองปิดบลูทูธก่อน
แต่เดี๋ยว เอาเหรออ่ะตั้มไหนไหนตั้มลองปิดบลูทูธที
ได้ได้ครับ
ได้ครับผมโอ้ชัดเลย
ครับพี่เขาอย่างนี้ชัดใช่ไหมครับ
อุ้ยชัดเลยตั้ม ชัดเลยคนนี้ชัดเลย
อ๋อโอเคครับพอดีพอดีทำงานแล้วมันมันต้องใส่บลูทูธ
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
<laughs> ได้ครับ
เนาะสักแป๊บหนึ่งแล้วกันโอเคครับตั้มไปเจอใครมาเมื่อกี้ได้ยินชัดไม่ยินไม่ชัดเท่าไหร่
ครับ ก็
ครับ
อ๋อไปเจอตอนนี้ผมยัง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 ไม่บอกดีกว่าว่าว่าท่านเป็นอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยคุยไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะจะจะเฉลยเองครับ
อ่าได้ ได้ได้ได้ ได้ ได้เลยครับได้เลยครับ
ก็คือเรื่องของเรื่องอ่ะพี่ก๊อฟคือตั้งแต่ตั้งแต่เด็กอ่ะผมเจอวิญญาณบ่อยมาก
หืม
เจอบ่อยคือใครตายก็ช่างมาเห็นมาหาใครต้องการอะไรคนตายขับรถข้างทางเจอไปนอนต่างที่เจออะไรอย่างเงี้ยครับ
เฮ้ยตั้มพี่
ญาติพี่น้อง
พี่ไม่รู้ว่าเราคุยกันตั้งนานแล้วพี่ไม่รู้ว่าตั้มเจอจริงไม่รู้จริง
ครับ <laughs> ครับ
เออต่อเลยครับ
ผมก็ไม่กล้าบอกใครไงผมกลัวเขาว่าผมจะขี้โม้อะไรเงี้ยพี่
โอ้โห เฮ้ยคุยกันมาตั้งนานไม่รู้ว่าตั้มเจออย่างนี้เนี่ยเออมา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 
<laughs> กลัวกลัวเขาจะหาว่าขี้โม้ก็เลยไม่กล้าบอกใครเยอะ
โอ้ย มาที่นี่ที่นี่ไม่มีไม่มีคำว่าขี้โม้แล้วที่นี่เราเราคุยกันได้หมดทุกเรื่องมาเลยครับ
<laughs> ครับครับก็เรื่องเรื่องของเรื่องคืออย่างอย่างที่เกริ่นบอกพี่ก๊อกไปอะว่าผมเจอบ่อยตั้งแต่เด็กละ
ครับ
อ่าไปไปเรียนหนังสือเจอที่โรงเรียนไปขับรถข้างทางเจอตามข้างทางไปนอนต่างที่เจอปู่ย่าตายายน้าอาเพื่อนใครตายก็เจอมาหาใครต้องการอะไรก็จะมาสื่อบอกอะไรอย่างเงี้ยพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้ม
แล้วมันก็เลยกลายครับ
ครั้งแรกครั้งแรกๆกับตอนประมาณกี่ขวบอ่ะ
ครั้งแรกที่เจอเลยประมาณประมาณเจ็ดเจ็ดแปดขวบก็เจอแล้วครับเรื่องแรกเลยนะ
แล้วเราไม่ตกใจเหรอ
กลัวมากพี่
โอ้ย
ก็
เออ
พอ
เออ
พอมันเจอบ่อยๆมันก็เลยกลายเป็นชิน
เออเออเออ
มันเลยทำให้ให้อย่างที่บางทีคุยกับพี่ก๊อกอะครับบางทีหน้างานตั้มมันอยู่กลางเขาอยู่กลางป่าคนเดียวเงี้ยผมก็อยู่ของผมได้ตีสองตีสามตีสี่ก็อยู่คนเดียวคือไม่กลัวไงอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ เออ เออถึงว่าเก่งที่เป่งเลยเออ
เจอจนชิน
อืมอืม
แล้ว แล้วทีเนี้ย อ่ามันอาจจะ มันอาจจะเป็น ต้องต้องต้องย้อนไปถึงที่ที่ตา ไม่รู้ว่าผมจะบอกพี่ก๊อกได้ไหมอ่ะประวัติตา
ว่า ได้สิ
เพราะว่า
อยากรู้เลย
เพราะว่าสมัยก่อนอ๋อครับ
อืม อยากรู้เลยมา
คน คนสมัยก่อนนะเนี่ยพี่คือเขาเขามีครูมีของอะเนาะคนสมัยก่อนนะครับ
ครับ โอ้โห
แล้วทีเนี้ย
อืมอืมอืม
บังเอิญว่า ตาผมอะเป็นเสือภาคกลาง
อืม
อ่า ไปปล้น
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคุณตาตอนตอนนี้
<laughs>
ถ้าอยู่
เสีย
ถ้ายังอยู่เอ่ออายุประมาณเท่าไหร่ครับ
โอ้ร้อย ไม่ต่ำกว่าร้อยสิบปีแล้วครับ
โอ้โห รุ่นใหญ่เออ
ครับ
ครับผมต่อเลยอืม
ก็แก แกเป็นเป็นเพื่อนร่วมสหายของ สามทหารสามสามสามเสือภาคกลางครับผมบอกแค่นี้ก็พอครับ
โอ้โอเคโอเคงั้นรู้เรื่องอ่ารู้เรื่องเลยเออ
อ่าครับ ครับ ก็คือแต่แต่ท่านแต่แกจะจะจะไม่ไปบุกเหมือนเหมือนเหมือนสามท่านนั้นนะครับ ก็คือแกจะแค่
ครับครับ
มีลงสีเนี่ย อ่ามึงโกงชาวบ้านเหรอ
อืม
มึงโกงที่ชาวบ้านอ่ะกูไปปล้นเอาโฉนดอะไรกลับคืนมาให้ชาวบ้าน
โอ้โห
ไอ้บ้านนี้โกงโกงคนนั้นคนนี้แกก็จะไปปล้นเงินแล้วก็มาแจกชาวบ้านอะไรประมาณเนี้ยครับ
ครับผม
แล้วพอพอหลังๆมาไอ้ด้วยความว่าแกเป็นคนมีครูมีของอะเนาะเรื่องของแกจะเยอะพี่แต่ผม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 ขอเบรกตรงนี้ไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะเล่า
ได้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 
ครับ
อืมอืมอืม
อ่าแล้วพอ มีวันนึง ตอนนั้นแกแกเป็น จะเรียกว่าหมอธรรมก็ได้ไหมพี่จะหมอธรรมหรือว่าจะเป็น หมอผีหรือจะอะไรดีผมผมก็บอกไม่ถูกอ่ะ
ผู้มีวิชาด้วยกันอ่ะผู้มีวิชาอ่ะโอเค
อ่าครับ ก็คือจะมีจะมีลูกศิษย์ลูกหาเป็นทั้งตำรวจทหารมากันเยอะ
อ๋อ
แล้วมีอยู่วันนึงไอ้ด้วยความว่าผมเป็นหลานคนโตหลานผู้ชายคนโตครับ
เออ ว้าวเออ
แกบอกว่า จะให้ของ จะให้คาถาจะให้ครูจะครอบครูให้จะจะสอนให้เพราะว่า
อืม
กฎของสำนักแกจะ สอนให้ลูกไม่ได้
อืม
คือถ้าจะสอนก็คือต้องจดกระดาษแล้วก็ให้ลูกไปท่อง
อืม
คือบอกสอนปากต่อปากเนี่ยไม่ได้
ครับ
แต่กับหลานได้ก็ผม อยู่ปหนึ่งผมจำได้เลยแกให้คาถามาอุ้ยคาถาหนุมานคุกฝุ่นคาถาอะไรนู่นนี่นั่นเยอะแยะเลย
อืม
แล้วจนมีอยู่วันหนึ่งผมจมน้ำ
ครับ
เฉียดเฉียดตายเลยครับคือกะตายแล้ววันนั้นนะคือจมดิ่งลงไปถึงก้นบ่อแล้ว
อืม
ก็คือคือสำลักน้ำอะไรเรียบร้อยแล้วผมว่าผมต้องตายแน่
อืม
ดีว่ามียาม ยามของของที่ทำงานของพ่อแกเห็น
ครับ
แกลงมาช่วย
อืม
ผมก็เลยพอพอ เรียกว่าฟื้นนะเนาะผมสำลักน้ำอะไรแล้วสลบไปละฟื้นมาเขาพยาบาลขึ้นมาจนได้
อืม
ตั้งแต่นั้นมาก็เลยกลายเป็นคนเห็นพวกเนี้ยพี่
เอาโหนี่ไง เหมือนเฮียเหมือนเฮียพี่เลยเออ
<laughs> ประมาณนี้ใช่ไหม
เออ
ครับแล้วตาพอตารู้ แกก็เอ้ยอ่าให้ให้ให้คาถาให้นู่นนี่นั่นมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
พอสุดท้าย มีอยู่ที่หนักสุดแกบอกว่าอยากจะให้เหมือนผมรับรับรับให้ผมเป็นเหมือนคนคอยช่วยเหลือ ชาวบ้านอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
แกก็ทำพิธีจะเรียกว่าเหมือนครอบครูไหมผมก็ไม่แน่ใจอ่ะพี่พอสุดท้ายตั้งแต่นั้นมาน่ะผมเห็นหนักกว่าเก่าเห็นอย่างที่พี่อย่างที่บอกไอ้พี่ก๊อกบอกครับเห็นวิญญาณตามข้างทางเห็นคนตายมาหาคือจะหนักหนักกว่าเดิมเยอะเลย
เออ ครับ
แต่สิ่งที่แกไม่ได้ให้มาก็คือคาถากำกับ
<laughs> เออ
นั่นดิผมเลยกลายเป็นเห็นทุกอย่างคือพี่ก๊อกเชื่อไหมว่าอาทิตย์นึงอ่ะผมจะต้องเจอผีอำอย่างน้อยสามถึงสี่ครั้งอย่างน้อยนะครับ
เออ โอ้โฮ แทบวันเว้นวันเลยอะ
และ
เออ
อ่าแล้วทุกครั้งที่อำก็คือเราต้องหาทางหาทางอันนี้ตัวเองอ่ะ
อืม
จะหาทางรอดตัวเองอ่ะ
หาเลาะเออ
ดิ้นดิ้นมากก็เหนื่อย
เออ
ก็คือดิ้นจนหลุดอะไรเงี้ยแล้วก็โหแบบโคตรเหนื่อยเลยพอสุดท้ายผมก็เลยรู้วิธีเลยอ่ะมึงอยากอำมึงอำ
เออ อืม
กูหลับตานะคือถ้าผมลืมตาผมก็จะเห็นไงครับ
อ๋อ โอเค
ผมก็เลยเออ
เออ
ช่างมึงมึงมึงอำมึงมีแรงมากูหลับตาพอ
เออ เออ
มึงอยากพูดอะไรข้างหูช่างมึงกูไม่สนใจอะไรประมาณเนี้ย
เฮ้ย เออ
แล้วเป็นอย่างนี้มาจนจนจนอายุยี่สิบเอ็ดอะครับครบบวช
อื้อฮือ
อีวันที่ครบบวชไอ้ด้วยไอ้ด้วยความว่าผมผมบวชเรียนมาตั้งแต่เด็กมีบวชเรียนมีบวชอะไรบ้างเนาะเป็นสายธรรมยุทธ์อะครับสายสายพระป่าสายสายพระอาจารย์มั่น
ครับ ครับ อือฮึ
ผมไปบวชอยู่สายวัดป่าแล้วมันจะมีอยู่ช่วงที่เข้าพรรษาอ่ามีพระธุดงค์ท่านท่านธุดงค์มาจากจากในป่าครับ
ครับ
ทำมาเข้าพรรษาที่วัดด้วย
ครับ
ก็นั่งคุยกันทุกวันนะครับ
ครับ
ท่านก็เล่าให้ฟังไงไปธุดงค์เจออะไรบ้างเข้าป่าไปเจอนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็คุยกันทุกคืนนะครับก่อนที่จะนอน
อืม
จนสุดท้ายผมผมถามผมถามพระอาจารย์
ครับ
ว่าพระอาจารย์มีคาถามีอะไรไหม
อือฮึ
ผมผมก็เล่าให้ฟังไงว่าผมเออผมเจอพวกนี้บ่อยผมเจอพวกนี้เยอะ
ครับ
ท่านก็ให้มาให้คาถามาสองสองตัวอ่าเป็นคาถาท้าวเวสสุวรรณกับคาถาท่านท่านพ่อยมบาล
อืม โอ้โฮ
ท่านบอกว่าถ้าคือต้องหนักจริงๆถึงจะจะให้ท่องคาถาสองบทนี้นะ
ครับ
ก็คือเราแผ่เมตตาก็แล้วเราคุยกับเขาก็ดีก็แล้วอะไรเงี้ยแล้วเขาไม่ฟังเขาไม่เชื่อถึงค่อยค่อยค่อยสวด
อืม
ก็คือตั้งแต่นั้นมาผมได้คาถาบทเนี้ยผมเจอผีอำผมเจอผีหลอกผมเจออะไรข้างทางเจออะไรทุกอย่างท่องแค่ไม่กี่คำหลุดอะครับ
โอ้โฮ
คือแบบโอ้ผมก็เลยศรัทธาศรัทธาใน
เออ
ท้าวเวสสุวรรณ
เออ
ศรัทธาในท่านพ่อยมบาลมากผมเลยแบบเฮ้ยไม่กลัวผีเผลอมาผมเอ้ยมีคาถาติดตัวผมไม่กลัวอะไรอย่างเงี้ย
เออ เจ๋งว่ะ อืม
จนจนมาวันนึงพี่ก๊อกอ่าผมจำได้ว่าอีก เมื่อเมื่อห้าปีที่แล้วผมอายุสามสิบห้าครับ
ครับ ครับ
ก่อนวันเกิดก่อนวันเกิดหนึ่งวัน
อืม
ก็คือถ้าหลังข้ามเที่ยงคืนปุ๊บวันนั้นมันจะเป็นวันครบวันเกิดผมอายุสามสิบห้าพอดี
อืม
ผมโดนผีอำพี่ก๊อฟ
เออ
เออผมก็
ครับ
นึกคาถา กำลังชั่งใจว่าจะท่องคาถาท้าวเวสสุวรรณหรือว่าจะท่องคาถาท่านพ่อยมบาล อยู่ๆมันมีความคิดเลยเอ้ย ท้าวเวสสุวรรณท่องมาเยอะละ ท่องท่านพ่อยมบาลบ้าง
ครับ
ผมก็เลยตั้งท่องคาถาท่านพ่อยมบาล
อืม
ไม่กี่คำนะพี่ปะโตเมตังปะละชีวินังเสร็จปุ๊บมีเสียงเรียกชื่อสวนตามขึ้นมาเลย
เฮ้ย
แบบเสียง ผมจำได้เลยว่าเป็นเสียงที่ใหญ่สะท้อนเหมือนแบบเหมือนเราเปิดลำโพงแอคโค สะท้อนอยู่ในโสตประสาทดังๆก้องๆอย่างนั้นนะครับ
เออ
เสียงแล้วเป็นเสียงมีอำนาจเสียงมีพลังมาก
เออ
เรียกชื่อผมมาเลยไพบูลย์ผู้สิทธิ์
อุ้ย
ผมลุกจากที่นอนทันทีเลยผมไม่มีปฏิกิริยาว่าจะขัดขืนอะไรสักอย่างเลยนะครับ
เฮ้ย เฮ้ยเออ
ผมลุกขึ้นมานั่งแต่ทางก็บอกว่าออกมาหาเราด้วย คือคำพูดที่ท่านพูดมานี่แบบ
เฮ้ย
แบบ มีมีพลังมีอำนาจแล้วเราไม่สามารถจะขัดขืนได้สักอย่างเลยนะครับเราเราต้องทำตามที่ท่านพูดอ่ะ
ตั้มมีตั้ม
ผมเดินมาหา
ตั้มมีสติแล้วเลยใช่ป่ะตอนนั้นน่ะ
อ่ามันไม่มีความกลัวไม่มีความรู้สึกว่ากลัวหรือว่าอะไรสักอย่างเลยคือเราต้องทำตามสิ่งที่ท่านเรียกอ่ะใช่ครับ
คือต้องไปต้องไปเออ
ใช่ครับ
อุ้ย
ผมลุกออกมาจากที่นอนคืออ่าที่บ้านผมเป็นบ้านสองชั้นเนาะ
เออ
แล้วก็ เป็นระเบียงผมนอนผมนอนตรงระเบียง ผมลุกขึ้นมา ผมเห็นเป็นผู้ชาย แต่ผมไม่เห็นหน้านะครับคือหน้าสว่างมาก
อืม
แต่รู้ว่าเป็นผู้ชายแต่ใส่ชุดข้าราชการนะครับพี่ก๊อก
ครับ
ใส่ชุดเป็นข้าราชการ อ่ามาเรียกผมตรงตรงนอกระเบียง แล้วก็บอกว่า ชื่อนี้นามสกุลนี้
อืม
บ้านเลขที่นี้
อืม
อ่าตกฟากเวลานี้
อุ้ย
ใช่ไหม
เอ้ย
คือทุกอย่างเป็นเหมือนของผมเป็นเป็นของผมหมดทุกอย่างเลยพี่ก๊อก
เออ
ผมตอบผมตอบเลยว่าใช่ครับ อยู่ๆท่านหยิบสมุดออกมาครับพี่ก๊อก เป็นสมุด
อืม
ค่ะสีดำเป็นสมุดหนังสีดำ ขนาดเท่า เท่าเท่ากระดาษ เอ สี่ อ่ะพี่ก๊อก
เออ
ไม่ใหญ่
เออ
แต่จังหวะที่ท่านพลิก สมุดออกมา มันกลับกลายเป็นสมุดเล่มใหญ่เท่าโต๊ะกินข้าวเลยครับพี่
โอ้โห
ออกมาวาง
อืม
แล้วท่านก็ไล่เปิดกระดาษผมผมแอบดูตรงที่ที่สมุดอ่ะ เป็นกระดาษสีขาวโล่งๆ
อืม
ไม่มีเขียนอะไรสักอย่างเลยนะครับเป็นกระดาษขาวๆเนี่ย
เออ
แต่ดูท่านเอามือไล่ชี้นิ้วนิ้วเหมือนว่าท่านเห็นเป็นตัวตัวหนังสือ
อืม
มีอะไรเงี้ยแต่ผมไม่เห็นไม่เห็นว่าท่านเขียนอะไร
ท่าน ท่านเห็นคนเดียวสิใช่ไหม
ใช่ครับใช่ประมาณนั้นครับจนสุดท้ายท่านเปิดไปอยู่หลายหลายหน้าเหมือนกันมาเจอ
เออ
มาเจอเป็นชื่อผม
ครับ
และตรงนั้นนะผมเห็นเลยว่าเป็นชื่อผมมีชื่อผมตัวเดียวที่อยู่กลางกระดาษ
เฮ้ย เออ
ครับชื่อนามสกุลทุกอย่างเป็นของผมหมดเลยแล้วก็
เฮ้ย เออ
มีมีในนั้นหมดเลยว่าผมทำบาปอะไรมาบ้าง
โอ้โห
บาปเล็กๆน้อยๆก็มีนะครับพี่ก๊อฟ
เฮ้ย
ไปยิงนกตกปลา
เออ
อ่าหนักหนักหน่อยเห็นลูกเจี๊ยบข้างทางตอนอายุหกขวบปั่นจักรยานเหยียบลูกเจี๊ยบ
เฮ้ย
อะไรเงี้ยมีอยู่ในนั้นหมดเลย
เดี๋ยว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 ตั้ม
<laughs>
เฮ้ยหกขวบก็มีเหรอ
มีทุกช็อต มีครับ
แล้วตั้มตั้มจำได้จำได้ไหมว่าว่าว่ามันช็อตนั้นมีมีจริงๆอ่ะ
มีทุก มีทุกช็อต จำได้ มีจริงเพราะว่าทุกวันนี้ผมยังจำจำมาทุกวันนี้ตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนที่ที่จะมาเจอท่านละ ผมมันปั่นจักรยานเจอลูกไก่อยากได้อุ้ยอยากได้เหยียบเลยเหยียบแล้วเอากลับบ้านลูกไก่ก็ตายไส้ทะลักออกมาอย่างนั้นนะครับ
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้ไอ้ด้วยความว่าเราเป็นเด็กไงเราเรายังไม่รู้บาปบุญคุณโทษอะไรเงี้ย
โอ้ย
มีมีอยู่ในสมุดเล่มนั้นหมดเลย
เออ
เราไปทำบาปผมขโมยเงินคนขายโรตีสองบาทยังมีพี่ก๊อก
เฮ้ยตั้ม เฮ้ย
ไอ้ด้วยความเราเป็นเด็กไงเราไม่รู้ไงว่าไอ้อย่างนี้มันไม่ดีนะอะไรเงี้ยเป็นเด็กอะครับ
เออ เออ ถูกเข้าใจเข้าใจ
มีหมด
โอ้โห
ทำบาปตรงไหนมีบุญตรงไหนทำบุญ อ่าทำทานให้คนยากไร้ อ่าไปถวาย ของให้พระสงฆ์ ไปช่วยเหลือคนยากจนอะไรเงี้ยมีอยู่ในนั้นหมดเลยครับ
โอ้ยตั้ม
บาปเล็กน้อยบุญเล็กน้อยมีหมดทุกอย่าง
อืม
ผมแกและและและท่านก็ไล่ไล่ไล่ชื่อมามาดูและท่านก็บอกว่า
ครับ
มันมันจะมีอยู่ตรงตรงอันนึงที่ผมเห็นเลยบอกว่า
ครับ
อ่าตอนที่อายุเขาบวช บวชโดย อ่าเหมือนประมาณว่าตั้งใจเผยแพร่พระพุทธศาสนา
อืม
อ่าสามารถ ทำสอนผมผมสอนเทศเทศนาแล้วสามารถช่วยให้คนกลับใจได้คนนึง
อุ้ย
แล้วอยู่ๆภาพมันมาทันทีเลยครับพอพอผมเห็นเป็นตัวหนังสือมาว่าผมบวชแล้วก็มีอ่าไปเทศนาตรงนี้นี้นี้แล้วก็อยู่ๆภาพมันวุบเข้ามาเลยว่ามีผมตอนที่ยังบวชอยู่ครับพี่ก๊อก
เออ
นั่งอยู่บนธรรมาสน์
ครับ
ญาติโยมนั่งอยู่เต็มศาลาเลยคนเฒ่าคนแก่เด็กมา อ่า กำลังผมกำลังเทศแล้ววันนั้นอ่ะผมนึกยังไงไม่รู้ว่าอยากจะเทศเรื่องกตัญญู
อืม
ให้พ่อแม่เพราะว่าไอเราบวชอะเนาะเราก็ อยากจะทดแทนบุญคุณพ่อแม่อะไรเงี้ยครับก็เลยเคยคุยกับพ่อแม่แล้วขอขอบวชพรรษาหนึ่ง
ครับ ครับ
ก็ไหนๆก็ได้บวชแล้วอะไรเงี้ยครับ
ครับ
พอสุดท้ายพอเราบวชอ่ะ มันมี มันมีพี่หนานถ้าถ้าถ้าทางภาคเหนือครับพี่ก๊อฟ อ่าพี่หนานหนานก็คือเป็นคนที่เคยบวชเป็นพระมาแล้ว
อ่า ครับผม
แล้วก็สึกเขาก็เรียกพี่หนาน
ครับ ครับ
คนเป็นคนแถวแถววัดนะครับ
ครับ
แกเป็นคนที่ชอบกินเหล้า
อืม
กินเหล้าสำมะเลเกเรไปทั่วแต่แกเป็นคนที่รักแม่ก็คือต่อให้กินเหล้ายังไงอ่ะแกต้องกลับมาหุงข้าวหากับข้าวมาให้แม่
ครับผม
แล้ววันเนี้ยแล้ววันนั้นที่ผมเทศอ่ะ อ่าผมเทศเรื่องหัวข้อกตัญญูเกี่ยวกับเรื่องเรื่องเรื่องอ่ากตัญญูบิดามารดาอะไรประมาณเนี้ย
อืม
แกได้ฟังแล้ว แกกลับใจกลับตัวกลับใจเลย กลับไปจากบ้าน
เออ
<laughs> กลับบ้าน กลับบ้านไปแล้ว แกเลิกเลย เลิกสำเร็จเกเรเลิกกินเหล้าเลิกทุกอย่าง กลับมาเป็นคนคนอ่าขยันทำมาหากิน ช่วยแม่เพราะแกอยู่กับแม่สองคน แล้วตอนที่ผมตอนที่ผมบอกว่าภาพมันมาครับพี่ก๊อก
ครับ ครับ
มันเหมือนเหมือนผมเป็นตัวของของท่านอะเดินรอบศาลาเลย
เฮ้ย
เดินจด ก็คือท่านสื่อมันมาว่าเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมว่าผมนั่งอยู่ตรงธรรมาสน์
เฮ้ยเออ เออ
ท่านเดินมาจดตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
เหมือนเหมือนเหมือนท่านสื่อว่าอ่าผมใช้ท่านร่างท่านอยู่ในการในการสื่อสื่อให้ผมเห็นว่าผมทำอะไรอยู่ประมาณนี้ครับ
โอเค โอเคครับ
ครับ แล้วอ่าพี่หนานคนนี้แกแกอ่าเลิกทุกอย่างจนกลับตัวกลับใจเป็นคนดีได้ แล้วก็จนแม่แม่แกเสีย แกก็บวชบวชจนตอนนี้ยังไม่สึกตอนนี้ตอนนี้ท่านก็ยังบวชอยู่ แล้วก็กลายเป็นคนดีคอยสอนสอนอ่าพวกญาติโยม พอสุดท้าย พอผมพอถึงตรงนี้ปุ๊บภาพมันตัดกลับมามาที่ผม
เออ
มาแล้วก็มาบอกว่าอ่าท่านท่านท่านคุยกับผมนะครับ ว่าเรียกว่าท่านหรือว่า
ครับ
ท่านน่ะ ปฏิบัติตัวเป็นคนดีต่อต่อพระพุทธศาสนา
อุ๊ย
ช่วยคนได้เยอะ
เออ
จำเอาไว้ว่าอีกห้าสิบปีเราจะมารับท่านจริงๆแล้วอายุท่านหมดหมดตอนอายุสามสิบห้า
โอ้ เออ
<laughs> เพราะว่าผมจำได้เลยว่า
ขนลุกเลยอะ
<laughs> ผมเคยเจอผมเคยเจอมีคนทักบอกว่าเฮ้ยไอ้หนุ่ม
ครับ
อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่าชะตาขาดนะ
อืม
ให้มาต่อชะตานู่นนี่นั่นอ่ะตอนนั้นผมไม่เชื่อไงครับอายุสามห้า
ครับ
จนเนี่ยจนมาเจอเจอที่ท่านมาหาท่านมาบอกว่าชะตาผมอ่ะอายุมีแค่ถึงสามสิบห้านะ
ครับผม
แต่ด้วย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 บุญครั้งเนี้ยที่ท่านได้ทำอ่ะ
โอ้โฮ
อ่ามันยิ่งใหญ่
เออ
เราจะมาต่ออายุขัยท่านห้าสิบปี
โอ้โฮ
จากนี้อีกอีกห้าสิบปีอ่ะเราจะมารับท่าน
เออ เออ
ท่านจำคำเราไว้ว่าเราจะมารับท่านอีกห้าสิบปีท่านพูดอย่างเงี้ยนะครับ
ครับผม
ผมแบบคือตอนนั้นเราเรายังไม่รู้สึกกลัวไม่รู้สึกอะไรสักอย่างเลยท่านบอกว่าอ่าท่านช่วยหยิบไม้เท้าให้เราหน่อยเราจะไปแล้ว
อืม อืม อืม
ผมมองกลับไปข้างหลังผมไปเจอเป็นไม้เท้าสีดำ
ครับ
ถ้าอยู่ดูในหนังอะพี่ก๊อกมันจะเป็นแบบอุ้ยท่านต้องมีเป็นหัวกะโหลกตรงหัวอะไรเงี้ยเนาะ
อ๋อๆ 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 ๆ
แต่จริงๆมันเป็นไม้เท้าเหลี่ยมหัวเป็นเหลี่ยมปกติ
เออ
แต่ไม้เท้าอ่ะสูงกว่าผมเยอะเลยครับ
โอ้โฮ
ผมสูงเกือบร้อยแปดสิบไม้เท้าสูงกว่าผมว่าไม่ต่ำกว่าสองเมตรอ่ะแล้วแล้วตัวท่านอ่ะพอผมยื่นไม้เท้าให้ท่านท่านผมมองขึ้นไปข้างบนท่านตัวใหญ่มากตัวสูงมาก
ครับ โอ้โฮ ตั้ม เออ
แล้วท่านก็บอกว่าให้รีบกลับเข้าร่างนะ
เออ
แล้วก็ผมก็หันกลับไปนอนที่นอนอ้าวผมนอนอยู่ตรงที่นอนแต่ตรงที่นอนอ่ะมีตากับยายคู่นึง
อืม
ยืนใส่ชุดสีขาวยืนแล้วก็ทำท่าพยักหน้า
อุ้ย
บอกให้เข้ามาได้แล้วอะไรประมาณเนี้ยครับ
เจ้าที่อะดิเออ
น่าจะเป็นใช่ครับเพราะที่บ้านที่บ้านที่บ้านมีศาลตายาย
ใช่ เออ
พอผมก็เห็นอย่างนั้นผมก็เฮ้ยเอ้านี่นี่เราร่างออกมานี่หว่ารู้รีบวิ่งเข้าไปที่นอนแล้วไปไปนอนปุ๊บแล้วก็รีบลุกขึ้นมาปุ๊บทุกอย่างปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นห้องปกติประตูปิดปกติไม่มีอะไรสักอย่าง
เออ เฮ้ย
ตั้งแต่นั้นมาผมก็เลยเฮ้ยว่าเฮ้ยมีมีจริงนะพี่ก๊อก
ครับ
สวรรค์นรกมีจริงผมเลยอยากจะมาเตือนเนี่ยว่าอยากจะบอกเลยว่าใครที่คิดจะทำบาปอ่ะผมว่าถ้าฟังเรื่องนี้
ครับ
ผมว่าผมว่าลองลองลองชั่งใจดูก่อนว่าไอ้ที่เราทำไปอ่ะมันจะคุ้มกับผลกรรมที่ตามมาไหม
แม้แต่แม้แต่เล็กน้อยอะนะ
ใช่ครับพี่ขนาดเงินสองบาทอ่ะยังมีในสมุดอ่ะ
มันมันจด มันถูกจดไว้หมดอะ
ผมจำได้อ่ะ
เออ
ใช่ครับผมก็เลยแบบอุ้ยเราเราโชคดีนะที่ที่มีโอกาสได้เจอท่านท่านได้มาหาท่านได้มาเตือนอ่ะ
จริง นี่ก็
โอ้แบบ
อืมโอ้ยตั้มเดี๋ยวก่อนตอนนั้นตอนนั้นกำลังจะสามสิบห้าหรือกำลังจะย่างสามสิบหกครับ
<laughs> ครับ ใช่ครับ กำลังจะสามสิบห้าถ้วนครับ
เพราะปกติแล้วอย่างอย่างที่เราเคยรู้กันมาอย่างเช่นว่าสิบสอง สิบสองคือหนึ่งรอบใช่ไหมพี่เมื่อกี้พี่กำลังจินตนาการว่าหรือเป็นสิบหกไอ้สามสิบหกหรือเปล่าสามรอบหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่แสดงว่า
ใช่ใช่ครับ ครับ ครับ
เอ่ออายุขัยตามตามเดิมนี่สามสิบห้าเป๊ะเลย
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
แล้ว
ครับครับ
อีกอีกว่าอีกสิบสี่วันจะครบ
อุ้ย
ครบสี่สิบ <laughs> ก็เลยผมก็เลยที่ว่าติดต่อพี่ก๊อกไปไงอยากจะเล่าเออมันมันใกล้มันใกล้ครบรอบพอดีไง
เออ ครับครับครับ โอ
ก็เลยเอออยากเล่าแล้วแล้วก็อยากเป็นวิทยาทานให้เนี่ยให้ให้ที่เพื่อนๆที่ฟังด้วยบาปบุญนรกมีจริงนะครับ
้ย เดี๋ยวนะอีกสิบสี่วันอ่าวันเกิดตั้มตกวันที่เท่าไหร่ครับ
<laughs> วันวันที่เก้ามิถุนาครับ
เก้ามิถุนาทีนี้เก้ามิถุนามันตรงวันศุกร์หรือเปล่า
อืมผมไม่แน่ใจอ่ะ
เพราะว่าอีกสิบสี่วันเท่ากับสองอาทิตย์พี่พี่กะว่าไม่พฤหัสก็ต้องเสาร์แน่เลยไม่ก็ศุกร์
ครับ
เนาะ
ครับ
เอ้ยถ้าไงถ้าถ้าถ้าวันนั้นก็มาเตือนเองหน่อยก็ได้อวยพรหรือว่าเออเอางี้ถ้ามันตรงวันศุกร์นะตั้มมาอีกทีนึงเพราะว่าตั้มต้องมีเรื่องเยอะๆแน่เลยเกี่ยวกับการเจอการเห็นหรืออะไรก็ตาม
น่าจะ <laughs> อ๋อ มีผม ผมเจอเจอหนักๆมาเยอะเลยพี่ก๊อก
ครับ โอ้โหตั้มเอ้ย
หนักมากเป็นวิญญาณจากจากแฟนเก่าชาติที่แล้วตามมาจะเอาไปอยู่ด้วยก็มีนะ
เฮ้ย
อะไรประมาณเนี้ย
จริงเหรอเอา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 เออ
<laughs> ครับ แล้ว แล้วผมเกือบเกือบจะได้ไปอยู่กับเขาแล้วด้วย
ตามเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มีคำถามอีกเอ
<chuckles> ครั่บ
อ วัดที่ตั้มไปบวชนี่ทานโทษนะอยู่ทางอีสานป่ะหรือว่าทางเหนือ
อ่าเป็นทางเหนือครับแต่แต่เป็นจุดศูนย์กลางของวัดธรรมยุทธ์ในจังหวัดลำปาง
อ๋อโอเคคนละวัดกัน อืมโอเคโอเคเพราะว่าพี่ได้มีโอกาสไปไป
ครับ
ทางอ่าวัดทางอีสานนะครับเออเอออืม
อ๋อแต่ใช่ครับ แต่เป็นสายสายสายของหลวงปู่มั่นเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วเนาะหลวงปู่มั่นหลวงตาบัวหลวงปู่เสาท่านท่านเป็นสายพระปฏิบัติอยู่แล้ว
ครับ ครับครับ ครับ กรรมฐานอะไรอย่างเงี้ยนะใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
โอเค โอเคตามพี่ว่าเชื่อเชื่อว่า วันนี้ที่ตั้มมาเล่านี่นะเพิ่มเพิ่มอีกหนึ่งบรรทัดในสมุดจดของท่านแน่เลย
<chuckles> ก็เลยอยากเนี่ยอยากอยากจะเอามาเป็น
เป็น ถูกถูก ครับ
เป็นวิทยาทานให้หลายๆคน มีจริงๆพี่ผมเอาหัวไปมากันเลยมีจริงๆผม
โอ้โหตั้ม
ผม ไม่โกหกแน่นอน
พี่พี่พี่ก็พี่ก็เชื่อตั้มพี่ทำมา
<chuckles>
ทำรายการอย่างนี้หรือว่าชวนทุกคนมาทำดีก็เพราะอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องไปบันทึกนะแต่หมายความว่าอยากอยากอยากให้ทำมันมีผลจริงๆมันมี
ครับ
บุญกรรมมันมีจริงๆอ่ะไม่รู้คนอื่นเชื่อไหมเราเชื่อเนาะ
ใช่ ใช่ครับใช่
ถึงต่อต่อให้พี่ไม่เคยเจอแบบตั้มนะ
<chuckles> โอ้ยแต่ของพี่ก๊อฟหนักกว่าผมอีกนะผมว่า
เออ โอ้ยตั้มมันคนละอย่างอะแต่ว่า พี่ก็ใกล้เคียงของตั้มนะจะมีเดี๋ยวจะมีไปเล่าในเอ่อ
<laughs>
The Ghost ต่อเรื่องเกี่ยวกับ
อ๋อ อ๋อครับ
อ่าตอนไปบวชหรือว่าตอนเจออะไรแบบเนี้ยเออใกล้เคียงตั้มเลยใกล้เคียงกัน
อ่าครับ ครับครับ รอฟังพี่รอฟังรอฟัง
เออ เกี่ยวเกี่ยวกับตัวโทษนะเกี่ยวกับตัวเลขอายุไขก็มีก็เลยเมื่อกี้พอตั้มเออพอ
อ๋อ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 
พอตั้มเล่านะพี่บอกโอ้ย
ใกล้ใกล้เคียงกันใช่ไหม
คล้ายเลย ใกล้เคียงครับใกล้เคียงใกล้เคียงกัน
อ่าครับครับครับ
อืม เฮ้ยดีใจอ่ะตั้มไม่รู้ว่าตั้มเจออย่างนี้มาก่อนนะเนี่ยงงเลย
<laughs> ผมก็ไม่กล้าบอกใครไงกลัวเขาจะหาว่าผมเอ้ยมึงบ้า คิดมากอะไรเงี้ยผมกลัวเขาจะว่าอย่างนี้
เฮ้ยไม่ไม่เดี๋ยวก่อนตั้มแสดงว่าตอนพี่ที่ไปนอนโรงพยาบาลมาล่าสุดนี้ต้องต้องเห็นอะไรบ้างแหละพี่ว่า
มีเจอครับ
อ้าว โอ้ยตั้มมาเล่าไม่ต้องไม่ต้องกลัวเลยใครจะเห็นยังไงเรา
<laughs> แต่
เชื่อพี่ก็เชื่ออ่ะ
ครับ
ครับผม
แต่มันแต่มันอาจจะเจอแบบบางคนอาจจะหุยเจออย่างนั้นแต่ของผมมันเจอจนไอ้เรื่องอย่างเงี้ยมันโอ้ยแค่นี้เองเออชินแล้วอุ้ยแค่มานั่งมองหน้าเหรออุ้ยแค่นี้เองอะไรอย่างเงี้ยครับ
ชินแล้ว ชินแล้วเออชินแล้วชินแล้ว เฮ้ยตั้มแต่เรื่องแต่เรื่องวิญญาณแฟนเก่าเมื่อชาติที่แล้วเอางี้
<chuckles> ครับ
เมื่อเมื่อคืนสองคืนก่อนพี่เพิ่งคุยกับคนที่เขาระลึกชาติได้มา
อ๋อครับ
โอ้ยโคตรมันเลยคุยกันอะ
เหรอ
เออ
โอ้ย
น้องคนหนึ่งไม่รู้ดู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 อยู่หรือเปล่านะเขาเขาเล่าให้ฟังแล้วพี่แบบโอ้ย
อยากอยากให้ ครับครับ
เขาเขาก็บอกว่าไม่รังเกียจนะถ้าจะให้ไปเล่าที่เดอะโกสอะไรเงี้ยคือหมายหมายความว่าให้พี่ไปเล่าอ่ะพี่บอกพี่จะเล่าได้ไม่เหมือนไม่เหมือนเขาสิเพราะเออเขาเป็นเจ้าของเรื่องอ่ะ
อ๋อ ครับ ครับครับ <laughs> ครับ
โคตรมันเลย
โอ้ยอยากฟังเลยอ่ะ
เนี่ย ตั้มแล้วทำไมตั้มเดี๋ยวก่อนตั้มเอาเรื่องระลึกชาติของตั้มเนี่ยเออที่ฝันเนี่ย ไปเล่าที่
ครับ
The Ghost ได้ไหมพี่อยากฟังจากจากทางนู้นอ่ะจากทาง The Ghost อ่ะ
ผมจริงๆอ่ะผมผมตั้งใจจะไปเล่าอะแล้วผมไปเจอบางคอมเมนต์นะพี่
อืมอืม ครับ โอ้โหตั้ม
เออเขาคอมเมนต์มาเลยแบบ เออเราเฟลอะ
พี่เอางี้พี่พี่ขอตั้มได้ไหมตั้มไม่ต้องอ่านคอมเมนต์เลยพี่ขอให้ตั้มไปไปเล่าสักเทปหนึ่งเพื่อพี่เลยเอาเพราะว่าไงรู้ป่ะเอาจริงๆจริงๆนะการที่ไปเล่าที่เดอะโกสเนี่ยมัน
แล้วแบบ <laughs>
มันมันสามารถแชร์ไปได้หลายๆคนน่ะมันสามารถไปได้ไกลกว่ารายการพี่อยู่แล้วพี่อยากให้ให้มันบันทึกเทปแล้วเป็นอย่างนั้นน่ะตั้มตั้มไม่ต้องอ่านคอมเมนต์เลยช่างแม่งมันเลย
ครับ ครับ ครับ
โอ้โหพี่ก็โดนตั้มไม่เห็นหรอพี่ก็โดนบานเลยแต่เราช่างแม่งเออไม่ต้องอ่าน
<laughs> นั่นดิ ครับ
เฮ้ย
พอเห็นแล้วมันเนาะมันเห็นแล้วมันก็แบบอุ้ยเราตั้งใจอะผมนั่งท่องมาสองสามวัน
อ่ะ อ่าอ่า
แล้วมาเจออย่างเงี้ยแบบอ้อย <laughs> ไม่น่าเล่าเลยกู
เดี๋ยว เดี๋ยว ตั้มเคยไปเล่าแล้วใช่ไหมถูกไหม
<laughs> เคยเล่าเคยเล่าครั้งนึงครับ
เออตั้มเคยตั้มเคยบอกพี่ไปแล้วทีหนึ่งว่าตั้มไปไปเล่ามาแล้วแต่นานแล้วนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ สามสามสี่ปีละใช่ครับสามสี่ปีละ
เอาใหม่ไหมเอาเอาใหม่
ก็เนี่ยผมไปเจอเนี่ยแหละเจอคอมเมนต์ตรงนี้แหละครับผมก็เลยแบบผมเคยคิดเลยนะว่าเอ้ยให้เรื่องมันตายไปกับกูดีกว่า
ครับผม โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาอยากฟัง
<laughs>
เฮ้ย ไปเล่าไปเล่าแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขาเรียกอะไรอะตั้มเขียนเรื่องไปก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เนี่ยเนี่ยคุณบอยคุณ
พล็อตพล็อตเรื่องไปก่อนใช่ไหมครับ
เออคุณคุณบอยฉีดปวกเนี่ยเข้ามาดูเนี่ยเดี๋ยวให้แกช่วยดันให้หน่อย
อ๋อครับ
เออเฮ้ย เฮ้ยน่าฟังอ่ะ
จริงๆแล้วผมผมก็อยากเล่าเล่าเรื่องนี้นะเพราะว่า
ครับผม
อยากอยากอยากให้เป็นวิทยาทานไงแบบเฮ้ยไอคนที่กำลังคิดจะทำอ่ะ
ครับ เออ
เลิกเถอะหรือว่าคนที่ทำอยู่อ่ะ
เออ เออ
เลิกเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ ดีดีดีเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ช่วยช่วยช่วยแบบสะกิดคุณบอยสะกิดทีมงานไปอีกทีนึงว่าเฮ้ย
<laughs> ช่วย <laughs>
ต้องมันต้องได้
ต้องต้องช่วยเกลาผมให้ด้วยนะ
โอ้โหไม่ไม่ไม่ต้องเกาแล้วตั้มตั้มเล่าดีอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าตั้มไม่ต้องไปสนใจคอมเมนต์นะพูดจริง
<laughs> ครับ
เพราะเพราะเดี๋ยวก่อนนะตั้มเคยเล่าพี่ก็เคยเล่าไอ้เงี้ยเหมือนเรา
ครับ
เหมือนกับเราเข้าใจความรู้สึกซึ่งกันและกันถ้าคนอื่นเขาเขาไม่เคยเล่าอ่ะพอเขาบอกบอกว่าคุณตั้มไม่ต้องไปคิดมากอ่ะเขาก็ไม่เข้าใจอย่างที่เราเคยโดนหรอกใช่ไหม
ครับ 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 ครับใช่พี่
เอออันนี้ อันนี้เราโดนมาเหมือนกันตั้มไม่ต้องห่วงเข้าใจหัวอกเดียวกัน
<chuckles> ครับ
ไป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 อยากฟัง เนาะ
อ่า
เขาเรียกอะไรอ่ะจะจะจะต้องเอ่ยเอ่ยว่าไงตั้มว่าเป็นเรื่องที่แบบระลึกชาติได้ป่ะหรือว่า
ได้ครับ โอ้ยขอบ ครับ
เป็นเรื่องแบบย้อนอดีตป่ะหรือไง
ประมาณนั้นนะครับพี่
เออตั้มตั้มเขียนเรื่องไปเลยส่งเรื่องไปตามกติกาเลยครับแล้วเดี๋ยวพี่บอกว่าเนี่ยโหน่าฟังเรื่องเนี้ย
<chuckles> ครับ
เออโอเคโอเค
<laughs> อ่าขอบคุณพี่ก๊อฟมากครับ
เฮ้ยตั้มขอบคุณมากตั้มตั้มทำให้พี่ได้ไม่รู้นะท่านยมบาลท่านอาจจะเมตตาพี่เขียนความดีพี่สักบรรทัดหนึ่งวันเนี้ย
<laughs> <laughs>
เนาะร่วมกันร่วมกันเราทำบุญร่วมกันครับตั้ม
ครับ ครับ แล้วครับบอกเพื่อนๆด้วยเพื่อนๆที่ฟังอยู่
เนาะ
เชื่อผม
เออ
บาปบุญมีจริงบาปบุญมีจริงนรกสวรรค์มีจริง
พี่เชื่อตั้มพี่เชื่อตั้ม เออพี่เจอมาแล้วเหมือนกันแต่โอ้ยิ่งตอกย้ำอ่ะยิ่งตอกย้ำ
<laughs> งั้น ครับ
ขอบคุณมากตั้ม
งั้นงั้นผมผมรอฟังเรื่องพี่ก๊อกอยู่นะ
ได้เลยครับได้เลยครับผมยินดียินดีพี่ก็รอฟังเรื่องตั้มเหมือนกันครับผม
<laughs> ได้ อ๋อได้ครับพี่ก๊อก
ครับสวัสดีครับตั้มขอบคุณมากๆขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับพี่ก๊อกสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ